ถ้าเกิดถึงวันหนึ่งที่น้ำหนักเราเกิดขึ้นมา เราควรปฏิบัติตัวอย่างไร
ใส่ใจ
ความเป็นองค์รวมหรือความครบถ้วนของคอร์ส SAIJAISLIM มีอยู่ว่า นอกจากในเรื่องของอาหารที่เราจะแจ้งแล้วว่า อาหารอะไรทานแล้วดี อาหารอะไรทานแล้วไม่ดี เรายังมีเรื่องของการทำอาหารอีกว่าควรจะทำอาหารยังไง เมนูที่มันดีต่อสุขภาพและอร่อยจริงๆ เราคิดค้นมาเรียบร้อย ในส่วนของอาหารเสริม เรามีอาหารเสริมที่ทำหน้าที่เอาของไม่ดีออกจากร่างกายของเรา ทำหน้าที่ปรับสมดุลให้กับระบบทางเดินอาหารของเรา และทำหน้าที่เติมสารอาหารดีๆ ให้กับร่างกายของเรา เพื่อฟื้นฟูสุขภาพกันไปถึงระดับโมเลกุลในร่างกายของเรากันเลยทีเดียว เรามีการคำนวณ น้ำหนักเท่าไหร่ ควรดื่มน้ำเท่าไหร่ มวลของร่างกายมากน้อยแค่ไหน ควรดื่มน้ำเท่าไหร่ เรายังมีวิธีการออกกำลังกายที่จะแนะนำให้คนที่เข้าคอร์สสามารถ burn ไขมันได้เยอะมาก เราเอาไขมันสะสมมา burn จริงๆ ด้วยการออกกำลังกายที่คอร์สของเราแนะนำเรายังมีแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็น iOS ไม่ว่าจะเป็น Android หรือแม้กระทั่งเว็บไซต์ก็ตาม สามารถเข้าไปนะครับ แล้วใช้แอปพลิเคชันนั้นเป็นแหล่งความรู้ เป็นแหล่งข้อมูล เป็นเลขาคอยเตือนเราว่าวันนี้เราต้องดื่มน้ำมากน้อยแค่ไหน วันนี้เราต้องทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆ หรือยังนะครับ เป็นที่เก็บข้อมูลในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ในเรื่องของการดูแลน้ำหนักของเรา ถ้าเกิดถึงวันหนึ่งที่น้ำหนักเราเกิดขึ้นมา เราควรปฏิบัติตัวอย่างไร นี่คือความครบถ้วน นี่คือความเป็นองค์รวมของ SAIJAISLIM ที่อยากจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้ สวัสดีครับ
ใส่ใจ